สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life กลับมาที่การแปลหนังสือสนทนากับพระเจ้าเล่มที่ สี่ หรือ Conversation with God Book สี่ นะครับ ครั้งนี้เป็นบทที่ ยี่สิบห้า เรามาว่ากันเลยนะครับ ผมอยากเข้าใจทุกอย่างมากขึ้น ท่านคงคิดว่าผมนี่ช่างกระหายข้อมูลซะเหลือเกิน แต่ผมพบว่ามันยากที่จะเก็บความรู้ไว้ได้ทั้งหมด อย่ากังวลเลย ฉันได้แนะนำเธอมาก่อนแล้ว ว่าควรละวางความรู้สึกดังกล่าว เธอจำเป็นจะต้องอธิบายตัวเองเช่น การขอโทษขอโพย ใช่ครับขอบคุณมาก เพื่อให้แน่ใจนะ อย่าให้ความหลงไหลในบทสนทนาอันเกี่ยวกับศัพท์เทคนิคของสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงดำเนินต่อไป ทำให้เธอมองไม่เห็นสาระสำคัญในวิธีที่เธอได้ถูกชี้แนะในการใช้ชีวิตและแบ่งปัน วิธีการนี้จะช่วยให้ประสบการณ์บนโลกของเธอยกระดับให้กลายเป็นเผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้ว อันถูกเรียกขานว่ามนุษยชาติ เธออาจอยากจะพูดถึงวิธีการที่เรารวบรวมไอเดียดีๆ เพื่อการยกระดับในชีวิตประจำวันมาใช้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองในวิถีทางที่ควร และเราควรคุยเรื่องความรักให้มากขึ้น รักที่แท้อันเป็นรากฐานของพลังงานในจักรวาล และวิธีที่เธอจะสามารถมีประสบการณ์ทั้งแสดงออกในรูปแบบอันพิสุทธิ์ ขอบคุณครับ ผมจะไม่ให้หลุดโฟกัสเลย ผมอยากกลับมาสู่หัวข้อที่ใหญ่และเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ตัวเองให้ดีที่สุด เพราะที่จริงแล้วมันเกี่ยวกับผมโดยตรงที่จะยอมรับคำชี้แนะครั้งที่สามโดยไม่ลังเลเลย ผมพบว่ามันจะดีแก่ผมมากกว่าคนอื่นๆ แต่ทึ่งนะครับที่ท่านบอกว่าใครก็ตามที่เลือกการตื่นจะไม่ต้องกังวลในการทำภารกิจในการปลุกเผ่าพันธุ์ตามลำพัง เราจะได้รับความช่วยเหลือ ถูกแล้ว ความช่วยเหลือที่ว่าจะมาจากสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงจากต่างมิติใช่ไหมครับ ใช่ ดังนั้นไม่มีทางเลยที่เราจะรู้เรื่องทั้งหมดได้ เดาว่าพวกเขาพยายามช่วยเหลือเราด้วยการแบ่งปันวิธี ทางเลือกและการตัดสินใจที่มนุษย์อาจกระทำเพื่อที่เราจะได้ตื่นเต็มตา ผมจึงรู้สึกขอบคุณที่ได้ดูและสำรวจวิธีปฏิบัติสำหรับมวลมนุษย์ แต่จิตของผมส่งสัญญาณมาก่อนที่ผมจะเริ่มซึมซับข้อมูลดังกล่าวซะอีก จำต้องจัดการกับการวิจารณ์ตัวเองในเรื่องที่ว่าสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงเนี่ยนะได้มาเยี่ยมเยียนเราแล้ว และหากเป็นเช่นนั้น พวกเขาทำอย่างไรถึงไม่ถูกจับได้โดยที่ไม่ได้ทำให้โลกวุ่นวายไปเลย หากผมสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ผมเดาว่ามันคงช่วยให้ความคิดเชิงตรรกะของผมหายไป เพียงพอที่จะสำรวจวิถีใหม่เมื่อเราได้ตื่นขึ้น อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ ข้อแรกผมอยากลองดูว่าตัวเองเข้าใจสิ่งที่ได้รับมาครบถ้วนไหม ถามมาเลย ขอบคุณครับกรณีที่สิ่งมีชีวิตชั้นสูงมีรูปกายปรากฏบนโลกท่านบอกว่านานๆครั้งจึงจะเกิดขึ้นเท่านั้น ท่านอธิบายว่าพวกเขาไม่ใช่แค่เข้าร่างมนุษย์อย่างทันทีแล้วก้าวเท้าในรูปกายที่สมบูรณ์เลยแต่พวกเขาจะมาเข้าร่างมนุษย์ตามวิถีแบบทั่วๆไปถูกต้องไหมครับ ใช่เป็นเช่นนั้น ที่อยากจะถามก็คือพ่อแม่ของเด็กคนนั้นจะรู้เห็นหรือเปล่า ผมจะได้รับสิทธิ์ในการทำแบบนั้นไหมหากเขาเป็นสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงจริง ผมจินตนาการไม่ถูกเลยว่า พวกเขาจะเข้าสู่รูปกายของแม่อย่างรุกรานหรือรุนแรง เธอพูดถูกแล้วมนุษย์ทั้งสองจะอุ้มชูทายาทของเขาด้วยความนุ่มนวลและรักใคร่ด้วยการตระหนักรู้เองในภายในว่าพวกเขาได้รับโอกาสเพื่อสร้างสรรค์เด็กทารกที่มีเป้าประสงค์พิเศษและเป็นทางเลือกของเขาเองที่จะยอมหรือไม่ยอมรับก็ได้ ท่านรู้ไหมครับถึงจะมองแบบนั้นก็เถอะสำหรับผมแนวคิดที่ว่าพ่อแม่ได้ให้กำเนิดมนุษย์ต่างดาวก็ยังยากที่จะรับได้ความคิดนี้ท้าทายผมมาก สิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงจะกลายเป็นทายาทมิใช่มนุษย์ต่างดาวหรอกนะ มันก็ไม่ได้ต่างไปจากการที่เธอจะกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวเมื่อเธอผ่านกระบวนการออกจากร่างกายแบบที่เธอเรียกว่าความตายนั่นแหละ จากนั้นเธอก็จะกลับมาจากห้วงเหนือกาลเวลาในกระบวนการที่เธอเรียกว่าการเกิด สิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงก็เป็นเพียงผู้ที่ตื่นแล้วเคลื่อนผ่านวงจรชีวิตแบบเดียวกันทำสิ่งที่เหมือนกันการปรากฏรูปอาจอยู่ในมิติที่ต่างออกไป นานๆทีจึงจะรับเอารูปกายที่เรียกว่ามนุษย์ เข้าใจแล้วครับ เธอเองก็ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว ไม่ว่าจะอยู่ในรูปกายไหนในจักรวาลใดๆ ที่เธออาจคาดเดาออกมาได้ เธอจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเขาในทุกอารยธรรมที่เธอเลือกใช้รูปกายนั้นๆเรียบร้อยแล้ว ขอโทษครับ ท่านทำผมงงอีกแล้ว เธอสามารถเลือกใช้รูปกายใดๆที่ไหนก็ได้ในจักรวาล ไม่รู้หรอกหรือ ไม่ ผมไม่รู้หรอกครับ ผมอาจบังเอิญไปอ่านเจอจากที่ไหนสักที่ หรือไม่ก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นแหละ ท่านกำลังบอกว่าผมสามารถเลือกกลับมาเกิดที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่แค่โลกมนุษย์เหรอครับ เธอมีทางเลือก ใช่ แล้วผมจะไปเกิดที่อื่นทำไมล่ะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของดวงจิตน่ะ เป็นพันธกิจที่จะมีประสบการณ์ทุกแง่มุม เพื่อเป็นของตัวเอง ด้วยเหตุดังกล่าว ดวงจิตของเธออาจละมาจากอารยธรรมอื่น เพื่อมาอยู่บนโลกนี้ก็ได้ นี่ท่านกำลังบอกว่าผมอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอครับ เปล่าหรอก การมาเกิดที่นี่ทำให้เธอจะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว มากไปกว่าการที่เราสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงจะเป็นหรอกนะ นี่คือประเด็น เธอมาที่นี่เพียงเพื่อรับประสบการณ์ในทุกแง่มุม เท่าที่โลกจะมอบให้ได้ ระหว่างนั้น ก็จะมีเหล่าสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงให้ความช่วยเหลือเธอด้วย ผมเคยทำอะไรที่ว่าบ้างแล้วหรือยังครับ ท่านบอกว่าเป็นไปได้ที่ดวงจิตจะทำแบบนั้น แต่เอาเฉพาะดวงจิตของผมเองคนเดียวนะครับ เคยไปเกิดที่อื่นในจักรวาลหรือเปล่า ขอถามหน่อยนะ เธอเคยแหงนมองท้องฟ้าตอนกลางคืน แล้วรู้สึกมองบ้านที่กำลังจากมาบ้างหรือเปล่า จะว่าไปที่จริงก็เคยนะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจ ต้องยอมรับเลยว่าผมเกิดความรู้สึกคิดถึงบ้าน บางครั้ง มันเหมือนกับการถูกดึงดูดให้สนใจในทิศทางหนึ่งบนฟ้าซะด้วย คิดว่าเธอจะรู้สึกแบบนั้นกับสถานที่ที่เธอไม่เคยไปหรือเปล่าล่ะ พระเจ้าช่วยบทสนทนาพาไปที่เกินคาดอีกแล้ว หากเธอมีสิ่งที่คาดไว้แล้วล่ะก็ เธอไม่ควรมาคุยกับพระเจ้าหรอกนะ ก็คงไม่ล่ะครับ ท่านกำลังบอกผมว่าดวงจิตมีสิทธิ์เลือกก่อนการมาเกิด ว่าจะไปมีรูปกายที่ไหนสินะครับ ประสบการณ์ทั้งมวลของทุกดวงจิตนั้นเกี่ยวกับการเลือกตลอดมาและตลอดไป มีแค่การเลือก การเลือก การเลือก การเลือกอย่างอิสระ ทางเลือกของจิตพระเจ้าเพื่อเป็นพระเจ้า โอ้ ท่านนี่มันช่าง ไม่รู้สิ เหลือเชื่อเป็นคำที่ผมนึกขึ้นมาได้ นี่ผมพยายามจะไม่พูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อนะครับ ทำไมถึงอัศจรรย์ใจนักล่ะ ไม่เคยอ่านที่เขียนว่าท่านคือพระเจ้าจากที่ไหนมาก่อนหรือ เคยแน่นอนครับ แต่ใครจะไปเชื่อเรื่องแบบนั้น ใครจะถือเป็นจริงเป็นจังกันล่ะครับ แล้วสารจะมีความหมายอะไรถ้าเธอแค่โยนมันทิ้งไปง่ายๆ ก็รู้นะครับ แต่มันมีสารศักดิ์สิทธิ์มากมายเหลือเกิน และไม่ใช่เรื่องจริงทุกอันซะด้วย ต้องยอมรับนะครับ มีบางอันที่แปลผิดๆถูกๆ ไม่ตรงกับต้นฉบับ ผมควรพูดว่าวิวรณ์ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเลือก ไม่ง่ายเลยที่จะรู้ว่าอันไหนใกล้เคียงกับความเชื่อมากที่สุด ใช่ นี่คือสาเหตุที่นานๆที สิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงจากต่างมิติสักตน จะอาศัยรูปกายมนุษย์เพื่อส่งสารและประพฤติตนเป็นแบบอย่าง โดยได้รับความศรัทธา เพื่อที่จะช่วยให้การแก้ไขในหมู่มวลมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ เมื่อสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูง กลายเป็นมนุษย์ จะช่วยให้ซึมซับ โอบรับ และเข้าถึงทุกแง่มุมอันละเอียดลึกซึ้งที่สุดในลักษณะของการเป็นมนุษย์ เขาจึงมิใช่มนุษย์ต่างดาว แต่เป็นมนุษย์เต็มขั้น หากเขาจะมีกระบวนความคิด สภาวะอารมณ์ การรับรู้และความเข้าใจในอีกรูปแบบ งั้นดวงจิตนี้ควรถูกเรียกว่ามนุษย์ผู้วิวัฒน์ระดับสูง เป็นเช่นนั้น สวรสก็เหมือนเธอ เป็นดวงจิตที่ปรากฏมาในรูปกาย เป็นดวงจิตผู้เลือกก่อนการมาเกิดในมิติของเธอ เพื่อที่จะมีประสบการณ์แบบพระเจ้า ในการช่วยเหลือดวงจิตอื่นๆ เพื่อระลึกว่าตัวเองเป็นใคร ช่างเป็นการขยายความที่ชัดเจนและอธิบายที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เอาล่ะครับ จบบทที่ ยี่สิบห้า เรียบร้อย แล้วพบกันใหม่ในบทที่ ยี่สิบหก อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ